สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ อู้ ฮ้อนแล้วครับท่านผู้ชม บ้านเราร้อนแล้วนะครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ เดินทางมาหาพ่ออยากดังนะครับ มาเบิ่งนำกันครับ ชุดล็อก 9 คู่นะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ถ้าเอาชุดบนของพ่อคำนวณนี่ก็ถือว่ามา 77 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ 00 นะครับ บวกอย่างละ 1 หลัก 10 บวก 1 หลักหน่วยบวก 1 ก็จะได้ 11 22 33 44 55 66 77 88 99 นะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นเอาชุดล่างคำนวณให้นะครับ งวดนี้ก็จะเอาชุดล่างคำนวณให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดบนคำนวณก็จะได้เบิ้ลคือเก่านะ เพราะว่าได้ 77 ก็จะได้ 88 99 00 11 22 33 44 55 66 ก็จะลงท้ายด้วย 77 คือเก่านะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดบนถ้าคำนวณก็จะได้เบิ้ลเหมือนเดิมนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ เอา เข้ามาฟัง เข้ามาชมนำกัน บรรยากาศฮ้อนท่านผู้ชมนะครับ พ่ออยากดังนะครับผม นะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับ งวดที่แล้วพ่อเพิ่นก็ว่าอยู่ จะคำนวณสูตรใด นั่งทั้งคุณบ่พ่อบัดนี้ เอา
เปลี่ยนทาง
เปลี่ยนทาง พ่อเพิ่นว่าฮ้อนเนาะพ่อเนาะ ฮ้อน ฮ้อน อากาศฮ้อนบ้านเฮาท่านผู้ชมนะครับ เอา สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับ งวดที่แล้วถ้าเอาชุดบนคำนวณก็ถือว่ามาเบิ้ลอยู่เนี่ยพ่อเนาะ งวดนี้เอาพ่อ เอาชุดล่างคำนวณคือเก่าเนาะ ถ้าชุดบนนี่ก็จะได้เบิ้ลคือเก่าบ่พ่อ
ไม่ถือเก่า
มัน 377 บวกขึ้น
มันถือแต่ 37 มันไปเพิ่มตัวหนึ่งมาถือ คันออกเป่ามาถือ คันบ่เป่าถือ
ค่ะ
เอาพ่อ
50 นี่ก็ซื้อ เฮาก็ 04 มันออก 50
จ้ะ
เอาสูตรล่างคำนวณคือเก่าเนาะพ่อเนาะ ถ้าผู้ใดมักเบิ้ลนี่เอา 77 คำนวณบ่พ่อ 77 ก็จะได้ 88
เฮา 2 7 14 เฮาบ่ให้มันเป็นอันเป่า เฮามาลบ เฮามาคูณ 2 7 14 เฮา 14 ตั้ง
เอา 14 ตั้ง ถ้าชุดบนเอา 14 ตั้ง ถ้าบ่อยากได้เบิ้ล
เออ เฮาก็ตั้ง 14 แล้วก็ 25 เอาลอง
แต่ว่าพ่อเอาชุดล่างคำนวณให้เอฟซีเพิ่นบ่
เออ
50 เอาชุดล่างเนาะพ่อ
เออ 50 ก็ได้
50 พ่อเพิ่นว่าเอาชุดล่าง
เอาเด้อ 60
50
อ๋อ 61
50 61
61
ครับ
72
61 72
83
83
94
94
06 05
05
05 61
16 ตัวพ่อ
16 16 27
27
38
38
49
49 แล้วก็ลงท้ายด้วย 50
50
อันนี้ล็อกชุดล่าง
ว่าชุดล่างนี่
โอ้
ซุ่มบนนี่คือกัน ซุ่มบนนี่ก็มาคือกันนี่ละ
ซุ่มบนเอา ชุดบนเอา 7 คูณ 2
เอา 7 คูณ 2 14 ตั้ง 14
ครับ
14
ครับ
15 อัน 25
25
36
36
47
47
58
58
69
69
70
70
81
81
1 1 18 บ่
7
70
70 แล้วก็ 8
81 81
81
92
92
03
03
14
แล้วก็ลงท้ายด้วย 14 อันนี้ชุดบนมาพ่อ
เออ นี่
ถ้าเฮาบ่เอาเบิ้ลนี่ เฮาเอา 7 คูณ 2
เออ
มัน 7 สองตัวกับ 7 2 14
เออ คันเฮาเฮ็ดมันสิเป็นเป่าหมด
ครับ
เออ เป็นเป่าหมดสุด อันนี้เฮามาคูณออก
ครับ
เออ มา
เอามา คูณออก ถ้าผู้ใดมักเป่ากัน
2 7 14
ครับ
เออ ใครจะมัก 14 14 ก็ได้
ครับ โอ้ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เทิงล็อกล่าง ล็อกบนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ
ล็อกล่างเก้าคู่ ล็อกบนเก้าคู่
เออ มักล่าง มักล็อกใดเอาเลย แต่ว่ามาข้องเดียวกันนะ
ครับ
มันมีเก้าติดหมด
ค่ะ
ครับพ่อ โอ้ แต่ว่าถ้าเฮามักเบิ้ลนี่เฮาก็เอา
เอาเบิ้ลอยู่ในหั่นละ
88
เออ
99
เออ
00
เออ
11
นั่นละ
โอ้ 22
คือคันเอาเบิ้ล เฮาเอาชุด 77 ใส่
77 คำนวณ
เออ เฮาบ่มีเบิ้ลนี่ก็ 14
ครับ
มันก็ลง 03
ครับ
เออ นั่นละ ซื้อ 03 30 แล้วก็เฮาก็ซื้อ 18 ก็
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม ล็อกล่างเก้าคู่กับล็อกบนเก้าคู่นะครับ ล็อกบนเพราะว่าถามมาเบิ้ลหนึ่งสี่ 7 สองตัว 377 เพราะว่าเอา 7 7 คูณ 2 เอา 14 ตั้ง 7 2 14 ได้ 14 แล้วเอา 14 ตั้งนะครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เอา ท่านผู้ชม อันนี้ชุดล็อกล่างนะครับ ล็อกล่างเก้าคู่ นะครับ เน้นคู่ใดพ่อ
เอา 4 49
เอา 50 ตั้งท่านผู้ชมนะครับ บวกหลักสิบหลักหน่วยไปอย่างละแต้ม 50 ก็จะได้ 61 72 83 94 05 16 27 38 49
เออ 94
วงกลม 94 กับตัวใดอีกพ่อ
ครับ 03
03 บ่มีเด้พ่อ
ศูนย์หยัง
มีแต่ 05 อันนี้ล็อกล่าง
ล็อกล่าง
อันนี้ล็อกล่าง
40 ตัว
40 กับบ่มีเด้พ่อ <laughs> เดี๋ยวล็อกบนบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ เออ
มันอันนั้นเน้น
เน้น 49
94
49 94 49 94
ค่ะ
เน้น 49 94 คู่เดียว เอาล็อกบนท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ อันนี้ล็อกบนท่านผู้ชม ล็อกบนเน้นตัวใดพ่อ ล็อกบนเก้าคู่
38
เน้น 38
นี่บ่
บ่มีเด้พ่อ
บ่มีพ่อ
38 มีแต่ล็อกล่าง มี 03
มีหยัง 56
25
25 ติ
ครับ
เออ นี่ละ ซุมนี่ละเน้น
ตัวใดพ่อ 03 นี่เน้นบ่
เน้น
03 วงเลยบ่พ่อ
วงเลย
03 ตัวใดอีกพ่อ
25
25 วงบ่หรือขีดซื่อๆ
ขีดซื่อ
ขีดซื่อๆ อันนี้ล็อกบน
เออ ถ้ามันมา 30 ก็ได้นะ
ครับ อันนี้เอา 14 ตั้ง
เอา 14
14 เขียนให้เอฟซีบ่
ฮะ
14 จะมาบ่พ่อ
มา แต่ว่ามันเป็นเลขเกิด มันเป็นหลัก
เลขหลัก
เออ คันเฮามัก เฮาก็ซื้อใส่นะ
โอ้ คันมักก็ซื้อใส่ 14
เออ เพราะว่า เอา เป็น 10 โตนะ
เป็น 10 โต ท่านผู้ชม 14 อีกคู่หนึ่ง
เออ เอาเพิ่มใส่ มันมา
14 อีกคู่หนึ่ง ท่านผู้ชมล็อกบนนะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเอา 14 ตั้งนะครับ ถ้าเอาสูตรคำนวณแท้ๆ ก็จะเอา 77 77 ตั้งก็จะได้ 88 99 00 11 22 33 44 45 ไอ้ 44 55 66 77 บาดนี้เอาสูตรแปลงมาพ่อหรือยังไง
เออ สูตรนั่นละ สูตรนั่นละ
ครับ เอาล็อกบนเก้าคู่นะครับ 25 36 47 58 69 70 81 92 03 เพราะว่าเอา 14 ไปนำเด้อนะครับ อีกคู่หนึ่งจะได้เป็น 10 คู่ เน้นที่ 03 กับ 25 กับ 14 ให้วงกลมที่ 03 นะครับ ชุดล็อกบน อันนี้ล็อกล่าง อ่ะ เอานะครับ ล็อกบนกับล็อกล่าง แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ นับตรงๆ ล็อกบนกับล็อกล่างอย่างละเก้าคู่นะครับ พ่ออยากดัง แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเบิ้ลก็เอา 77 ตั้ง แม่นบ่พ่อ
เออ
77 ตั้งก็จะได้เบิ้ลไปเลย
เบิ้ลไปเลย
88 99
ฮอด 00
ฮอด <laughs> มันก็จะมาจบที่ 77 ที่เก่า
เออ
<laughs>
เพราะว่า 7 มันออกแล้ว เฮาก็มา
ครับ
เบิ้ล 88 พี่โลด
ครับ มักตัวไหนชุดล่าง 49 นี่บ่พ่อ
เออ 49 มันเพราะว่ามันมี 9 ติดนะ
พ่อ หันมาพี้พ่อ
ฮะ
มัก 49
เออ
ชุดล่างมัก 49 เออ 38 นี่บ่เน้นบ่
เน้น เน้นใส่กันนี่ละ แต่ว่าเฮามันในหลักเดียวกันนะ
ครับ
เออ 8 กับ 9 มานำกัน
ครับ แต่ว่าเน้น 49 94
เออ
ชุดล่าง
ชุดล่าง ทางเทียมันก็มา 89 กับไปได้นะ เฮาจับเรียกมันบ่เข้าคู่กัน มันย้ายจากคู่มาหากันนี่ เฮาบ่ถืก
ครับ
แต่ว่ามันอยู่คนละหลัก
ครับ
เออ 8 กับ 9 นี่ คันมา 98 ล้วนนี่ถืก เพราะว่ามันอยู่ใต้กันมา หลักเก้าละ อันนี้ที่มาใส่ เฮาใส่แล้วมันมาถืก คันจับทั้งหลักต่อหลักใส่กันถืก
ครับ
89 98
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนะครับผม พ่ออยากดังนะครับ อันนี้ล็อกล่างเก้าคู่ ล็อกบนเก้าคู่นะครับ ล็อกบนพ่อเพิ่นว่าแปลงคือว่ามันออก 77 เอา 7 คูณ 2 7 2 14 เอา 14 ตั้ง แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเขียน 14 ไว้นำแน่ หาผู้มักนะครับ 14 ก็จะได้ 25 36 47 58 69 70 81 92 03 นี่ครับ ชุดล็อกเก้าคู่ แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่ม 14 ไป เน้นให้คือ 03 25 กับ 14 ล็อกบน ชุดล็อกล่างนะครับ ล็อกล่างเอา 50 ตั้งนะครับ จะได้ 61 72 83 94 05 16 27 38 49 38 นี่เด่นบ่พ่อชุดล่างนี่
เด่น
เด่นให้เอฟซีเพิ่นได้เนาะ
เออ
เอาขีดให้เอฟซีท่านผู้ชมนะ พ่อเพิ่นเน้น 49 94 ตัวรองคือ 38 ชุดล่างนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ หามักนะครับ หาบ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆนะครับ เอาขอบคุณพ่ออยากดังนะพ่อเนาะ
ค่ะ ขอบคุณ
ให้เอฟซีได้โชคได้หมานนะพ่อเนาะ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ